ไปข้างไหนดี ข้างซ้ายนะ อย่าเอาออกกลางถนน
บ๊ายบาย
ไป
อาทีมบ๊ายบาย
ถึงคนเดียวมันเนอะ ถึงคนเดียวมันเนอะกันนี่เด้อ
ขี่ไปแล้วเวลาพ่อบอกต้องฟังพ่อด้วยนะ
อะไรกันเนี่ย
ฟังก็
สตังกับม้าสตังเล่นนี่
ไปไปเลยกระจรท้ายเข้าไปเอาเลยทีหลัง
อ่าไปนำไป
เอาละเอาอยู่ไป
เดี๋ยว
แม่ก็ไปอยู่มาก
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวก่อนไป อ้ายน่ะเล่น
พ่อนำเลยค่ะ
ทีหลังเลย
อ่ะ
ทีหลังไม่ได้
เอ้า
อ่ามาบ่ได้มาเหมือนหนอ
อ่ะเมีย
บ๊ายบายน้องๆ
พอหนาพอลูกเขาตุ้มหนาอ๋อได้ค่ะเขาว่า
ครับ อ่าไปเลยไปเลย ไปเลยขี่ไปเลยลูกขี่ไปเลย
ไปก่อนเอาไปก่อนให้รถไปก่อนจบลง
ไปมา
เอาไป
ไป
ด้านข้างมาทีด้าน
ขี่เข้าเลนซ้ายไปเลยลูก
เธอขี่หน้าเธอขี่หน้าเลย ไม่กล้า ให้พ่อขี่นำเลย
มาเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวหนูจะบอกว่าที่ทางหนูไม่ไปไกลหรอกแค่นี้เดี๋ยวหนูก็วิ่งไปถึงแล้ว
ขี่นำพ่อไปเลย
ถ้าทางขอแซงหน้าไปเลยนะ
ขี่ไปขี่ไปไปเข้านำเลย
บอก ไป ค่ะ
ชิดซ้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะก่อนเลี้ยวจอดก่อน
บ๊ายบาย
จอดดูรถก่อนนะ
ได้คะ
ไปเลี้ยวเลยเลี้ยวขวาเลย
หัว
อ่าไปเข้านำไปไกลๆเลย
จำได้อยู่นะว่าเส้นชัยตรงไหนแล้วก็เดี๋ยวเข้าซอย
อ่ะแบมบี้ตามไปเข้าไปลูก
แล้วก็มันจะมีต้นโพแล้วก็ศาลพระภูมิด้วย ต่อไปไหนต่อนี่เธอจะแซงฉันก็ไปได้นะ
ตามตามแบมบี้ตามไปเข้าไปลูกไปเข้าขี่นำไปเลย
พ่อนำเลยค่ะ จะชนกันหน่อยนะลุงพี่
อ่าทีนี้นำไปเลยขี่ตรงไปนะ
เราจะ ไม่แต่เราไม่เปลี่ยนเขาหรอกเพราะว่าเรามีตั้ง
แบมบี้พยายามขี่เลนซ้ายไว้ลูก
ค่ะ เราแบบว่าปล่อยมือสองข้างก็ได้แบบว่าเบก็ได้
รถสตางค์ทำได้ด้วยเหรอ
ได้ได้หมดเลย ข้างเดียวก็ได้สบายสบาย
โอ้ เก่งนะเนี่ย
อยากจะตั้งให้อยู่ตรงนั้นปล่อยก็ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเออพอฝึก ฝึกมานานแล้วแล้วก็ทุกคนก็เก่งหมาหมาก็เก่งไม่ค่อยได้ทุกคนก็เก่งหมดเลย หมาก็เก่งอะไรก็เก่งไปหมดสอบได้ที่หนึ่ง
ไม่ต้องรอพ่อลูก ขี่นำไปเลย
ให้พ่อมัน
อ้าวเหรอ
หนูว่าเดี๋ยวไปผิดทาง
ไม่ผิดหรอกเดี๋ยวพ่อบอก
ไม่เดี๋ยวเราตกเป็ดให้ดูตกเป็ดได้ปลาสามตัวเลย
เนี่ย
แค่สามตัวเองเหรอใช่คนอื่นเราเคยเห็นเขาใน
ไล่
ยูทูบ ได้ตั้งสิบสิบตัวไม่เราไม่ใช่สามตัวนะ ยี่สิบยี่สิบตัวอ๋อเหรอใช่ ใช่เลยสิบสิบสิบตัวเลย ว่าแต่ว่าแต่เราจมน้ำเรา
แบมบี้ขี่คล่องหรือยังเนี่ย
อย่าเลี้ยว แบมบี้มาทางนี้แบมบี้
แบมบี้ขี่เข้าซ้ายไว้สิลูกทำไมไปขวาอย่างนั้นน่ะ
เราจะจอดไม่นั้นหมาเพื่อนบ้านเลย
อ่ะ
นั่นไงต้นโพจบมันโหแล้วกัน
หมามันออกมาไม่ได้หรอก
โดนมัดแล้วถึงแล้วหรือเปล่า
มันโดนมัดแล้ว ยังยังไม่ถึงอีกนิดนึง
นี่ไง เมาเมา แล้วก็มันจะมีหมาสามตัวนั่นแหละแล้วก็รวมกันเฮ้ยนั่นไงใกล้จะถึงแล้ว นั่นไงที่ป้ายนั้นเรานำไปเลยนะ
นั่นไง
นี่ไงวัวของเรา
อ่า น่ะแบมบี้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงศาลเลยนะ
ขาย อันนี้เราให้ฟังให้ทุกวันเลยนะดูนี่ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยจากนี้เพราะว่ามันเป็น
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยลูก ค่อยๆขี่นะ ถนนมันไม่ได้ลาดยางแล้วนะลูก
นี่ไง บ้านเราสวย ก็เวลาแบบว่าเรา จับปูแล้วก็จับปลาเราได้แปดสิบตัวตัวกว่าตัวแล้ว
จะขี่ไป แถวนั้นไหม
เราไปแถวนู้นกันค่ะได้ไงไม่ทันแล้วไหนอ่ะโอ้ยหมาน่ารักเชียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ารักขอจอดไปเล่นกับหมาก่อนละกัน
อ่า อ้าว มีหมาด้วย อ่าได้ได้
เอาหมาลงก่อนได้ไหมเอาขอลูกหัว เฮ้ยหมาจับได้ไหมอ่ะมันไม่กัดมันไม่กัดมันแค่ลายเฉยๆไม่ดูนี่ มันไม่เป็นไรหรอกแบมบี้ ก็ก็หยุดมันเหนียวอยู่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ที่หมาแพ้
พ่อลืมบอกให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
แล้วก็ติดชันมากดูนี่ มาเร็วมาเร็ว กว้างขนาดนี้นั่นไงแล้วที่ตัวมันเข้าไป
<laughs>
โดนเต็มเต็มขี้เผลอเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วบอกผ้านี่พี่ตังอยู่
อ่าครับ
น่ารักจุงนานา เบบี้ เบบี้นานาชื่อนานา สูงเย็นนี่ละ
<laughs>
นานาจะทำอะไรคะ
อันมันบ่าเฮือสตังว่ะเป็นพี่แล้วทำไม
แล้วแมวตัวนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
อ้าระวัง ลมลูก
มีแมวด้วยลูก
เป็นขี้โคลนได้เบบี้เบบี้ล้างเท้าก่อนลูก
ว้าย
เริ่มมาแล้วเหรอ
เท้า
ไปมาล้างเท้ากันนะล้างตีนซะ
ล้างเท้าก่อน อ่าลูกอุ้มไป
เอาให้เอาให้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอ้ตรงนี้น้ำโคลนไหมคะเนี่ย ดูดิ
อ่ะ
เราเต็มเต็มกระโปรงแล้วก็เต็มเต็มขาโปรงด้วยเหรอใช่กระโปรงด้วยสตังค์บ่ได้เอารถถีบไปบ้านวิสานสตังค์ก็เลยซ่อนเปิดมา
มาล้างเลยทีเนี้ย
แซ่
ทำไมไม่ใส่รองเท้าผ้าใบอ่ะ ใส่ไม่ติดอันนี้ใส่ไปเลย
สตังค์
ลูกเท้าเจ็บ
ตัวขี่รถขี่ไปว่าสองล้อยังบ่ได้แต่คะได้ขี่น้อยนี่ได้ก็
อืมขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้ ค่อยเดิน
ได้สกุตเตอร์ได้กลับมาแล้วจ้า
ดูด้วย เดินข้ามสะพานไม่ได้นะ
ต้องตั้งใจคุยกันกัน
ก็จะขี่ปิกบ้านอะไร
นี่นี่นี่แบมบี้ทางนี้ลูก
อ่ะแบมบี้
เออ
อ๋อไม่มีลม
นี่ไงรถจักรยานของสตังค์ เอาขี่มาแมวไงนั่นไง มันมา
อ้าว
อย่าไปคุย
หมากิน
มีแมวด้วย
หมา
ข้าวแล้วเนี่ย
นะ
นะแบบนี้
แบมบี้
มันไม่ถูกกัน
บ้านยายมีแมวด้วยนะดูดิ
เห็นแล้วค่ะ
อ่านบูไอ มีนานามีบูไอด้วย
บูไอน้องบูไอ นานาแล้วก็บูบูบูไอ บูไอ
สิ้น ปีพนักงานพนักพี่คนนี้ยัง
น่าจะสิบห้าสิบหกนะครับน่ะ
อ่า
เดี๋ยวหนูไปเอาจักรยานหนูมาดีกว่า
ลายุดโรงเรียนหลายวันอยู่นี่เนาะ
ครับ
ใช่ เด้ ทำได้
เอาแล้วครับ
เอาไปยาการคนละ
บ้านดูดิ แป๊บ
ยาการเนี่ยไม่คนละ
เราขอใส่เกียร์กัน
ไปไว้อยู่
เอ๊ะ
ไปอยู่นะ
เอาแบมบี้ปั่นไปเลยแถวเนี้ย
ขอทำน้อง
อยากปั่นแค่ไหนก็ปั่นไป
นอนไปเลยลูกเนี่ย ดูสิ
เดี๋ยวเราจะยกล้อโชว์แล้วนะ เออ สตังมานี่หน่อย มาดูดิ โอ้โห หมาก็ยักษ์
วันจันทร์พี่มะนาวก็มาอีกคนนึงเล่นกับพี่มะนาวอ่าดูพ่อมีนปั่น
เฮ้ยแป๊บ แต่พี่ยังตามไม่ทัน
อ่า แล้วก็ปั่นวนกันไปแถวนี้แหละ
คนหน่อยสิ
ตรงนี้ขึ้นเนินได้ไหม ระวังเหยียบขี้งัวนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เห็นเลย เอาเอานิดหน่อยนิดหน่อยเอาเอาแข็งแข็งแข็งเอาเข็นไปก่อนลูกเข็นไปก่อน
<laughs> ไหวหรือเปล่าเด็กกรุงเทพ
ทุกคนอยากดู skill เราไหมเวลาเตะบอล
บอลก็มีนะฟุตบอลก็มีนะ ไม่เห็นนะ ฟุตบอล ฟุตบอลก็มีนะ ยายกำลังเอางัวมาล่ามเจ้าเนี่ยขี้งัวเพื่อแกเนาะ
<laughs>
ฟุตบอลก็มีนะแบมบี
เตะไหมเตะฟุตบอลเป็นไหมเจ็บเท้าอยู่อะดิ
ลุงบีมดูนี่เฮ้ยรถเขามา
ยังไงลูก ปึ๊บ
เป็นลำเลย ดูสิ
อ่านี่ไงตามกันมาแล้ว
ซันไทยกับน้องอะไรมาแล้ว ซันไทยกับเบบีคนนั้นมาแล้วอ่ะ
นี่ไง อ่ามาแล้วน่ะ
ไปละ ขับยากจุง เฮ้ย
ยากไหม
แมมมี่เมื่อกี้เราปั่นขึ้นเนินมาได้เลย
ไปงั้นเดี๋ยวลงเนินละลงน่าจะง่ายกว่า
ลงเนิน
ตั้งสติให้ดีๆ
อย่าหน้าคว่ำลงไปนะ
ไปอย่าไปชนแมวอะลูก
ไม่แต่ว่ามันท้องนะ มันท้องเหรอท้อง ท้อง
เนี่ยนะ ระวังล้มใส่น้องลูก
อ๋ออ๋อเบ๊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 ยะ
<laughs> โอ้หวังเจนอะ หวังเจน เหลียวเจน
ใส่อันเดียวก็พอ ถ้าอันเดียวพอก็พอแล้วจะไปใส่อะไรสองอัน อุ่นมากอุ่นงาตะละ
อย่าตอนไอ้
หมอนั่นแหละ ให้แม่โตอะ
เบอร์ เล็บหน่อย
อย่าไปหัวเนอะ น่ากำลังเอางัวล่ามเจ้านี่แก
ทุกคนขึ้นนอนดีๆสิ
ไปเข้านี่ขี่ข้องแล้วนั่นเนี่ย ต่อขี่ข้องคณะนอกไปเข้า
เข้ามาสองเรื่องแล้วนะคะดึงแล้ว
นี่นะ
เอาไปเอาคันนี้ไปเลย
ขี่จักรยานสนุกกว่า
จอด จอดเลย
มาตกตกปลากันไหมคะ
ฮะ
ตกปลาไหมคะ
ตกได้แต่ลงไม่ได้นะ น้ำลึกนะเนี่ย
ว้าว
ลมเย็นสบายไหม
เราไปเลี้ยวโน่นดีกว่าเฮ้ยมีคนวิ่งแน่คนหนึ่งคน
ไป ไปไปทางนู้นดีกว่า
หมาชื่ออะไรนะขออีกที
น้ำ
สนามเพื่อนใส่ลึกเลยนะ
ถามสตังค์สิ
สตั้งหมาตัวนั้นชื่ออะไรนะขออีกที ตั้ง โอ๊ย
อ่ะไป
เดี๋ยวรีบจัง เล่นหมาดีกว่า แม่ขอเล่นหมาแป๊บ โอ๊ย
แม่บีทำไมล้มบ่อยจังอาจจะเจ็บจริงๆนะนั่น พี่กับเจ็บแข่งกันแล้วเนี่ย ทำไมปล่อยให้มันล้มบ่อยแล้วหยุดก่อนถ้าหมดแรงก็หยุดก่อนนะย่ามาดูสิ
เป็นไรหรอก ต่อไปจะขี่จักรยานต้องใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะ
แล้วนายย่ามาแล้วนายย่าลืมมามานี่แล้วเหรอลืมไปแล้วครับ
เปลี่ยนรองเท้า
ย่าลืมย่าจะมาหมด
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
ใครอยากลองขี่บ้างเว้ย
ย่าลืมมันหนักรองเท้านั่นมาให้ย่า
มาดิ
ผิดข้างไหมเธอนะเอออย่างนั้นแหละ จะปั่นจักรยานต้องเช็คตัวเองให้เรียบร้อยก่อนสิต้อง
ทุกคนอยาก อยากดูวัวเราไหมน่ารักมากนี่
ใส่ รองเท้าดีๆสิให้ย่าจะคัดคือก่อนรองเท้าจะไปซื้อคนละแดมใบแดมปอด
แล้วพอไป แม่บี อยาก แม่ไปดูวัวก่อนบอ
ไปเล่นหมากัน พี่อย่าไปยุ่งกับเขาหนูไปเล่นจักรยานหนูเลย
แบมบี แบมบี ไปดูวัวเราไหม วัวเราน่ารักมากไปไปไปจับได้ทุกตัว
ดีเขาไม่ชอบเหม็นขี้วัวแล้วสตางค์ไม่ต้องพาไปหรอก
อ่าไม่เป็นไรค่ะไปได้
ไปเลย
แต่แต่ว่าเราไม่ต้อง ต้องขนาดนั้นหรอกเพราะมันแบบว่าไม่ต้องถึงเขาก็ต้องเพราะว่าเขาก็ทำ
ไม่ต้องขี่จักรยาน
เรา ตัวขาตั้งนะชวนเก็บสายนั่น
อันนี้ก็จะไปได้มั้ง ถ้ามันยังมองกัน
ย่างบ่ได้นะมันจะมันย่างได้บันไดยาย
ดูไม่ออกจ้า
มานะอุ้มหลานเดี๋ยวแม่จะยกขึ้น
ยายสวนกะลอกไว้ มาหากินหาป้า สวัสดีครับลุงบิ๊มน่ะ แม่สวัสดีครับลุงบิ๊มน่ะ
อาคินกี่เดือนแล้วนี่
ห้าลุง
โอ
ห้าแล้วครับ
้
ห้าแล้วครับผม จับมือกันจับมือกันก่อน
จะมือกัน
เช็คแฮนด์กันก่อน เนี่ยมันจะไปได้เขา เย็น เย็นนะห้องตายาย วัน ไป ลูกไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขอจับหน่อยนะ
เฮ้ยมาไทยเอาไปไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่มาจับมาเคี่ยงงัวค่ะ นี่ไงตัวนี้ก็จับแล้วก็สวยมากด้วย
ยาย
อันนี้ชื่อชื่ออันนี้อันนั้นชื่ออังคารอันนี้ชื่ออันตัวดำๆนั่นเหรอชื่อยังตัวดำๆนั่น
วันศุกร์
ตัวนั้นชื่อสุกอันนี้ชื่อดอกสร้อย
วันศุกร์อันนี้ดอกสร้อย
ตัวนี้มันเกิดวันอังคารเหรอเลยชื่อว่าอังคารตัวนี้เกิดอังคารอันนี้นะ อันนี้นะเอออันนี้นะชื่อว่าเออขันทองเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูวัวพันธุ์บาร์มันกันอันนี้วัวพันธุ์ขุนแอนดี้มาแล้วอันนี้ก็พันธุ์บาร์มันเฮ้ยตัวเนี้ยมันยังราคานะ สองตัวเนี่ยมัน ตัวมันมันต้อง สามารถทอดได้มันด้วยนะ จริงไหมเขาห้ามมันอันนั้นก็แบบก็แบบ ชื่อว่าออร์ตีไมโลแล้วก็เออ เจ้าวัวสองตัวนี่เนี่ยไปแน่ มันหายไป อ้าว แล้วเราไปดูตรงนั้นกันโบตัวนี้เก่าคางมันชอบเก่าคางเหมือนแมว เฮ้ยหัว
ไม่
ไม่แต่ว่ามันชอบให้เราเก่าคางแต่ว่าเดี๋ยวมันจะ เปิ้ลชอบเปิ้ลชอบเปิ้ลชอบวัวตัวเล็กมากกว่า ง่ายถ้าเวลาวัวตัวเล็กนะอันนี้ฉันให้ต้นชอบตัวหนึ่ง พันไหนอะวัวตัวเล็กอะอยากเห็นอะวัวตัวเล็กมีหลายพันนะ มีพันบาทมีพันอะไรเอ่ยไหม นี่ไงตัวนี้เป็นอันนี้อันนี้สวยมันพ่อนะ แล้วมันจับได้จับได้แต่มันขนนุ่มมากเลย ไม่ขน อันนี้มันเป็นสี แต่ว่ามันเป็นถ้าวัวขาวแบบนี้แปลว่าเป็นตระกูลของวัวนมไงเฮ้ยตัวเล็ก ไม่แต่ว่ามันจะให้ ไม่มันพูดว่ามันกำลังพูดว่าเอาหญ้ามาให้เราสิเดี๋ยวเราจะให้จับ อ่าแล้วย่าอยู่ไหนอ่ะ
สตางค์อันไหนงัวขุน ตัวไหน
มันขุนอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่
นี่
ตอนนี้เราถ่ายยูทูบอยู่หรือ
ขุน อันนี้บามัน
อ๋อ
เปล่าคะพ่อ
หึ
อันนี้บามัน
ถ่ายยูทูบอยู่หรือเปล่าคะ
แต่กูเคยเว้ย
ครับ
ลุงบีมเจ้านี่บามัน
ทุกคนคะวันนี้
อ๋อนี่นะ
บามันอันนี้
แบมบี้มาเชียงรายนะคะมาดูวัวกัน
ขุนแล้วก็ เป็นตระกูลของวัวนมอันนี้วัวนม
จะมีเสียงไหม
เนาะแล้วก็อันนี้เนาะ
สันทายเงียบเงียบเงียบ
อันอันนี้คุณนะเป็น
เงียบเงียบ
นี่พันขุนเดิมอันนั้นของนั่นกับคือพันบามัน
อืม
ขายยาใช่ไหม
เอาหญ้ามาให้วัวหน่อยวัวหิวหญ้าแล้ว
<laughs>
ยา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 
ใส่โลใส่จื่อหัวก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หญ้าวัวอยู่ไหนอ่ะนี่วัวเนี้ยเลี้ยงแบบปล่อยนะเลี้ยงแบบปล่อยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า เขาเลยขอเข้าไป ไม่ได้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะทำให้มันจะหงเรื่องเพราะว่าเชื่อ
ขายไปสามแล้วนี่บิ๊บ
นี่นะน่ะ
สามสี่ตัวแล้วขอบเป้านี่ขายมั้ย
ครับ ตัวซวกก็มีล่ะ
อ้าวหัว ฮะ
ครับซวกก็มีล่ะ
ซอกได้นะเอาไปขายเอายันเอาไปขายมั้ยล่ะ
ครับ
นี่เอามาเลย
มันเป็นหัวใหญ่
อืม
นะแม่อ้าไม่ให้พ่อบีมถ่ายรูปนี่ลูกให้แม่ดู
ครับทุกเหรอครับ
ถูกอ่ะขอฮะ อย่าดึงนี่นะเดี๋ยวบาดมือนะลูก อ่าเดี๋ยวให้พ่อบีมถ่ายให้แม่เพชรดูว่ามาดูวัวบ้านยายชวน
ยิงจะไทยไม่ได้
หนังไม่เอาหนังนะ เอากับเมา เอากับเมาเอาได้มาตรงหลายวัน เอาอย่างนี้ อากาศดีจัง มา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  เด็กกอดลูกด้วยนะ นี่ต้องนี่ก็จะไปเกิดละ
ตัวนี้ต้องนะครับ นี่นะ
ไปเกิดหมนั่นต้องน้อยอยู่
อืม แม่นี่
เนี่ย
อย่าแย่งเพื่อนไม่ใช่มันไม่ได้แย่งมันจะจุกปากกันไง
นี่ไปเกิด
ยังไงอย่างนั้นมันไม่ได้แน่น
วัว
มันไปแค่ที่ไม่แน่นนะ แต่ว่าเราเข้าไปได้ ที่นี้จับ